สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องพัสดุที่สั่งออนไลน์นะคะ จากแอปส้มค่ะ เป็นกล่อง ที่มีความเรียบร้อย และพัสดุไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะ ร้านนี้บริการดีมากเลยนะคะ อันนี้ขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะคะ จริงๆแกะมาแล้ว แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นความน่ารักของน้องนะคะ อันนี้พี่สั่งมาเป็นคิมมอนเบอร์แปด ก็ได้ลุ้นบ้างอะไรบ้างนะคะ มีพลาสติกกันกระแทกมาด้วยดีมากเลย ชอบตรงนี้นะคะ เพราะว่าของข้างในมันไม่เสียหาย อันนี้โชคดีมากเลยนะคะ พี่สั่งมาด้วยโค้ดพิเศษที่ตอนนี้แคมเปญแอปส้มเขาให้ร่วมนะคะ ถ้ายังไงก็ลองไปดูได้นะคะในแอปส้มนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเราได้อะไร อยากจะกรี๊ดเหมือนกันแต่กรี๊ดกรี๊ดออกนิดๆ เย้เปิดออกมาแล้ว จะดึงออกมานะคะ <laughs> นี่สองคิมมอน ก็ไม่คิดว่าจะสั่งได้นะคะ ก็ดีใจมากเลย คิดว่าจะเล่นอีก เป็นน้องคิมมอน เป็นปลาปักเป้านะคะ น่ารักไหมคะ ตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะ หมวกน้องสามารถถอดออกได้นะคะ ตรงปก ประทับใจมากเลยนะคะ มีป้ายสวยงาม นี่ค่ะ น้องค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ